สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอพามางานเปิดตัว Product ใหม่จากบริษัท Allergan ค่ะ เมื่อมาถึงนะคะเราก็จะต้องเข้ามาลงทะเบียนก่อนที่เราจะเข้างานค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานเปิดตัว Harmonica นะคะ ซึ่งเป็นสารเติมเต็มชนิดใหม่นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าฟิลเลอร์ไฮบริดนะคะ ซึ่งมีสารประกอบ 2 อย่างนะคะ ก็คือเป็น HA กับแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะ ฉีดครั้งแรกหน้ายกจาก HA เลย แล้วก็มีแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะ ที่กระตุ้นคอลลาเจนให้ผิว up firm อยู่นานนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Product Harmonica นะคะ นั่นคือคุณมาริโอนั่นเองนะคะ Duo up ผิวแน่นค่ะ
และนี่นะคะหมอก็กำลังจะเดินเข้าไปค่ะ จะให้ดูบรรยากาศในงานนะคะ บรรยากาศในงานนะคะก็ใหญ่มากๆเลย อันนี้นะคะรวมหมอทั้งประเทศนะคะ เพื่อมางานเปิดตัว Harmonica เลยค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคะก็จะมีspeaker จากประเทศบราซิลนะคะ มาสอนให้ความรู้และฉีด live show ค่ะ บรรยากาศในงานสนุกมากๆ เจอเพื่อนเยอะมาก ของกินของอะไรก็อร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มนะคะ หรือว่าจะเป็น lunch break นะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ เจอคุณหมอเก่งๆ มากมายทั่วประเทศ แล้วก็รวมถึงมีบูธถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ Product นะคะ นั่นก็คือคุณมาริโอนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นงานเปิดตัว Harmonica นะคะ ซึ่ง StampFleurClinic นะคะก็เป็นหนึ่งใน100คลินิกแรกนะคะ ที่ได้ Product นี้นะคะมาใช้กับคนไข้ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่า StampFleurClinic นะคะใช้ Product แท้แน่นอนค่ะ